โยมบางท่านถามว่าเรานอนสวดมนต์ได้ไหมมันเจ็บหลังท่านมันปวดตรงเนี้ยมันเจ็บตรงเอวเนี่ยมันเสียดบางคนบอกว่านอนนอนสวดมนต์ได้ไหมมันนั่งไม่ไวหวมันเจ็บก็บอกโยมนอนเถอะทาไม่ไหวจริงๆก็นอนเถอะะเราก็รู้ตัวเนี่ยถอดแว่นเนาวางเน,นาะแล้วก็ขยับตัวนอนลงก็รู้ว่านอนเนานอนเนานนนมีสติรู้ตัวว่านอนไป แล้วก็นอนท่าเดียวกับที่พระพุทธเ,เจ้านอนปางใสยญาติมือมันจะมาอยู่อย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรเราก็มีสติรู้ตัวว่าขณะนี้กําลังขยับมือกําลังขยับตัวก่อนที่จะเอ็นตัวเนี่ยเราก็มีขสติอยู่ในทุกขณะมีสติรู้ตัวว่าขณะนี้กําลังขยับตัวก่อนจะนอนนี่ต้องทําอะไรก่อนโยมก่อนจะนอนนี่ต้องนั่งก่อนนโะยมนะ ถ้ายืนอยู่ปั๊บเนีแล้วนอนลงเลยทีเดียวไม่ได้ก็ช่วยพระคำนิดนึงนะโยมมีสติรู้ตัวในขณะกําลังนอนลงไปนอนลงนมีสติรู้นอนลงไปนาจีวรเขาจะหลุดหรือว่าผ้าจะห่มอย่างไรแบบไหนเราก็มีสติรู้ตัวของเรา นอนสวดมนต์ไปอิติปิโสพระคะวาอรหังสัมมาสัมพุโทโหนี่ก็สวดไปบทไหนถนัดสวดบทไหนได้ก็สวดบทนั้นนะจิตเราชอบบทไหนเราก็มีสติรู้ตัวขณะกำลังตื่นตื่นมาก็มีสติรู้ตัวนะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะขณะเนี้ยกำลังกำหนดอยู่เนียนี่คือการเจริญสติ ขยับตัวหนอขยับหนอขยับขยับขยับก็มีสติรู้ตัวหยิบหนอหยิบก็รู้ว่าหยิบมาสวมนะขยับหนอขยับก็มีสติรู้ในขณะกำลังขยับตัวนี่คือการรักษาพระธรรมวินัยก็คือการเจริญสติในขณะกำหนดรู้เนะนี่ยม้วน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 เข้ามาก็รู้ขยับ ขยับมีสติรู้ตัวม้วนหนอม้วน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 มาขยับมาจับนะสะบัดสะบัดก็มีสติรู้แล้วถ้าหากว่าจะนั่งสวดมนต์ต่อโหวสวดยกมือไม่ไหวไม่มียกมือไม่ไหวพนมมือไม่ได้ก็ไม่ต้องพนมหรอกเราก็นั่งสวดของเราไปอิติปิโสพระ ว่ะวาะระหังสัมมาสัมพุทธก็สวดไปนะหรือว่าถ้าสวดบทไหนไม่ได้ก็มีสติรู้ตัวขณะนี้กำลังนั่งนั่ง,นงเนาะหายใจเข้าพุทโธพุทโธก็ได้ไม่ต้องมีคำภาวนาก็ได้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ขณะกำลังขยับก็รู้ว่าขย,ขยับขยับขยับนะอย่างไรเนี่ยมีสติเพียงแค่ใส่สติเข้าไป ท่านทั้งหลายก็จึงอยากให้เราทุกท่านเป็นนักปฏิบัตินักปฏิบัติก็ไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะต้องไปเข้าคอร์สปฏิบัติไปเดินจงกรมนังสมาธิถ้าเราไม่มีเวลาอย่างนั้นถ้าไปแบบนั้นได้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็มีสติรู้หยิบหนอวางหนอวางนะเท้าหนออย่างเงี้ยแล้วมีสติรู้ถ้าไม่มีเวลาไปปฏิบัติเข้าคอร์สแบบนั้น ในการทำงานทุกอย่างเพียงแค่เราใส่สติเข้าไปหยิบหนอยกหนอมาหนอวางหนอมีสติรู้ตัวได้ยินเสียงคนดามาได้ยินหายไปแล้วเสียงคนชมมาได้ยินหายไปแล้วรักษาใจให้เป็นกลางกลางระดับกลางกลางนะไม่ฟุ้งกับคำชมไม่หอเหี่ยวกับคำดา่ารักษาใจอยู่ตรง,ก,งกลางกลางด้วยมีสติกำหนดรู้ปัจจุบันกำหนดปัจจุบันให้ทันกำหนดปัจจุบันให้ทันนั่งเอน นอนเนี่ยรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตรงนี้แต่พอนอนไปแล้วนะมันจะไปท่าไหนมันจะหลุดไปท่าไหนก็ไปตามธรรมชาติของเขาแต่เวลาพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็นะโมตัสสะพระคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเน่นอนท่าเน,นี่ยหัวใจเราอยู่ด้านซ้ายพระพุทธเจ้าทราบว่าถ้าเราทับเอ็นไปอีกด้านหนึ่งคือด้านซ้ายเนี่ยหัวใจจะถูกน้ําหนักตัวในกดทับ ก็จะทําให้หัวใจเนี่ยเต้นอาจจะไม่สมดุลไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะเลือดหล่อเลี้ยงไม่น่าจะดีอะไรประมาณเนี่ยนะก็พระองค์ออกแบบมาด้วยหลักากายวิภาคที่พระองค์ทราบมากกว่ามนุษย์ทุกคนในโลกด้วยซ้าเนี่ยเราก็มีสติรู้ตัวนะลุกขึ้นนั่งก็อยากนั่งอยากนั่งนั่งนั่งหนอนั่งหนอก็มีสติรู้ตัวไปหยิบหนอมาหนอทําแบบเนี้ยทุกวันนะโยมนะค่อยๆทําไป เรามีหน้าที่มีเวลาของการเก็บหน่วยกิจของสติน้อยลงเข้าไปทุกวันทุกวัน,นใกล้จะมืดใกล้จะสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างมันป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บมันหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเร็วเหลือเกินก็ใชหมอนใช้ที่นอนมีสติไม่มพีพระพุทธรูปก็ได้ไม่จําเป็นต้องมีก็ได้ถ้าไม่มีเพราะว่าพระอยู่ที่ใจอยู่แล้วเพียงแค่เรามีสติกําหนดรู้ปัจจุบันกําหนดดูปัจจุบันต้องทาําช้าๆพยายามชา้าๆให้จิตมันทัน เพียงแค่มีสติกำหนดปัจจุบันนี่คือพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าองค์สำคัญอยู่ที่ใจของเราทำได้อยู่แล้วนะโยมนะอาตมาก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะโยมก็กำลังปฏิบัติอยู่ก็เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกันไปนะยโยมนะนะวันนี้อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีนะก็ตั้งใจทำหน้าที่ไปตามสถานะที่กำลังเป็นในปัจจุบันนะก็ขอจเจริญพรหลับนอนอยังมีสติ to one